คนลักบักขามป้อม บักขามป้อมบ้านยายทองดกดกพี่น้อง พุ้นคนลักขึ้นเอาบักขามป้อมเป็นก้อนอยู่ พุ้น โลนแซวเลย ดกแฮงพี่น้อง บักขามป้อมต้นนี่ พุ้น บ่มีใบแต่ว่าดกเป็นก้อนๆ อยู่พุ้นพี่น้อง พุ้น คนขึ้น เอากะต่าขึ้นไปใส่เอา มันขู ดกแฮงพี่น้องพุ้น เฮ้ย พุ้น บ่ขึ้นเอาก็สั่นบ่ได้ โลนกองกันอยู่นี่ โอ้ย พุ้น พี่น้อง คันบ่ขึ้นเอาก็บ่ได้ ถ้ามันตกลงมามันก็แตก จักสิเฮ็ดจั่งใดกิน มันดกแฮง ขามป้อม บักขามป้อม ยายทองหมิ่นเอา มันสิเป็นก้อนก้อนอยู่จั่งซี้พี่น้องนี่ ดกดก บักขามป้อม ดกคักดกแน่พี่น้อง ขามป้อม กินน้ำแซ่บแซ่บเด้พี่น้อง พู้น จักสิเฮ็ดจั่งใดกิน มีก็บ่อยาก ส้ม ส้มแซ่บ โลนกองกันอยู่พุ้น กองกันเต็มอยู่ มันตกลงมามันแตก ว้าย ส้ม หักเอาง่ามันใส่กะต่า เยอะเลย พี่น้องได้กะต่า ยังบ่ทันหมดได้นี่ พุ้น เป็นพวงอยู่ บักขามป้อมโบราณ บ่ขึ้นบ่เอาบ่ได้ มันหล่นลงมาหมด มันแก่แล้ว ให้จีไปเฮ็ดหยังกิน เป็นพวงจั่งซี้ล่ะพี่น้อง พวงใหญ่ๆ จั่งซี้ล่ะ ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้า นี่เลยพี่น้อง บักขามป้อม บักขามป้อมจ้ะพี่น้อง บักขามป้อม เฮ็ดหยังกินล่ะพี่น้อง บักขามป้อม อุ้ย หน่วยนี่เหลืองงามงาม อ๋อ ดีดไปแล้วพุ้น เหลืองเหลืองแก่งาม ไปแล้วจ้ะพี่น้อง